안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงวง EXID กันนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากๆแล้วในตอนนี้ EXID ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งแล้วก็กลับมาพบเจอกับแฟนๆอีกแล้วนะครับ EXID ของพวกเรานั้นก็เป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลย และก็มีเพลงดังๆปังๆเนี่ยหลายเพลงเลยทีเดียวนะครับแถมยังมีไวรัลนะครับจากสมาชิกในวงอย่าง Hani ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยหันมาให้ความสนใจแล้วก็รู้จัก EXID เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมหลังจากนั้นเนี่ยก็ติดลมบนไปเป็นที่เรียบร้อยเลยในล่าสุดนี้นะครับหลังจากที่สมาชิกจาก EXID นั้นแยกทางกันไปเติบโตแต่ว่าความสัมพันธ์ที่ดีมากๆของสมาชิกร่วมวงทุกคนนั้นเป็นความรักที่เหมือนกับพี่น้องเป็นความรักที่เหมือนกับเพื่อนสนิทกันจริงๆเนี่ยก็ดึงดูดให้ EXID ทุกคนกลับมา reunion รวมตัวกันอีกครั้งเพื่อกลับมาพบเจอกับแฟนๆนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็มีทั้งการปล่อยคอนเทนต์รูปภาพต่างๆรวมไปถึงตัว teaser ออกมาแล้วสำหรับเพลงใหม่ล่าสุดจาก EXID นะครับนั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่า FIRE นั่นเองการกลับมาครั้งนี้ของ EXID นะครับจะเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีนะครับในการเดบิวต์ของพวกเธอนั่นเองซึ่งเพลงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าคอนเซปต์เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับมีความเซ็กซี่มีความ girl crush เป็นคอนเซปต์ที่แฟนๆนั้นเนี่ยเรียกร้องอยากเห็น EXID ทำคอนเซปต์นี้อีกครั้งมานานมากๆแล้วและในตอนนี้ก็ได้เห็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวเพลงเนี่ยบอกเลยว่าน่าติดตามมากๆและในตอนนี้เนี่ยก็มีการปล่อยรูปออกมานะครับสำหรับคอนเซปต์ photo ของสมาชิกแต่ละคนล่าสุดนี้เนี่ยเพิ่งปล่อยออกมาสองคนนะครับนั่นก็คือ Solji แล้วก็เอลลี่นั่นเอง การกลับมาครั้งนี้ของตัวแม่นะครับมีแต่ลุคแซ่บๆเผ็ดๆปังๆทั้งนั้นสมกับเพลงเลยเผ็ดร้อนมากๆหากใครที่ยังไม่ได้รับชม เอ็ม วี Teaser นะครับก็สามารถเข้าไปรับชมได้เลยที่ช่อง YouTube Official นะครับนี่เป็นเพียงแค่ เอ็ม วี Teaser ตัวแรกนะครับหลังจากนี้จะต้องมี เอ็ม วี Teaser ตัวที่สองตามออกมาอย่างแน่นอนและเรานั้นอาจจะได้เห็นอะไรเพิ่มเติมนะครับกับความปังความแซ่บนี้ของเหล่าแม่แม่ EXID หลังจากนี้ไปก็มารอดูกันดีกว่านะครับว่าคอนเซปต์ photo ของสมาชิกที่เหลือเนี่ยจะปังกันขนาดไหนและ เอ็ม วี Teaser ตัวที่สองนั้นจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆนะครับอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ EXID ในการ comeback ครั้งใหม่ที่จะเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเก้านี้มารอดูกันดีกว่าว่าความปังของ EXID นั้นจะเป็นยังไงการกลับมาครั้งนี้จะปังแค่ไหนยังไงก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ EXID กันด้วยนะครับหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับ EXID เราจะนำมาทำคลิปเล่าให้กับทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ EXID กันด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง